เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
สวัสดีสมาชิกเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับสินค้านะครับแบรนด์ Weshunter นะครับตัวนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ เกรดแข่งขันนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นเกรดแข่งขันนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่ารุ่นอะไรนะครับ นี่นะครับ กล่องเบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ Weshunter นะครับ WT-L นะครับผม 4-20 นะครับคูณ 50 SFIR นะครับผมตัวนี้กระจกระดับ HD นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เส้นเล็งเบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมเส้นเล็งของจริงอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ในส่วนของตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำของแถมก่อนนะครับ ของแถมนะครับก็จะมีนะครับ ขาจับรางนะครับ11มิลทรงสูงนะครับ แถมให้นะครับ แล้วก็จะมีเป้าซ้อมยิงนะครับ แล้วก็ถ่านนะครับ ตัวนี้มีไฟนะครับ แถมถ่านให้1ก้อนนะครับ แล้วก็จะมี ระดับน้ำนะครับ ผมเอาไว้ตั้งกล้องนะครับ อันนี้ทางร้านแถมให้นะครับ ฟรีนะครับ ผมมูลค่า 79 บาทนะครับ ผม แล้วก็คู่มือเอกสารการใช้งานนะครับของ Weshunter นะครับ ผมผ้าเช็ดเลนส์นะครับ ฝากระดก pop-up นะครับ หัวท้ายนะครับ แถมให้นะครับ นี่นะครับ ดีดแรงมากนะครับ นี่นะครับคุณภาพดีนะครับ pop-up ตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็จะแถมท่อลดแสงนะครับ แบบทรงกระบอกให้นะครับ ผมตัวนี้นะครับ เวลาออกแดดจ้าๆนะครับ ท่านจะได้ไม่เจ็บตาไม่ปวดตานะครับ ถนอมสายตาของท่านได้เยอะนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ผม หน้าเลนส์นะครับจะอยู่ที่ 50 มิลนะครับเพื่อนๆพี่นะครับท่อเป็นท่อ 30 มิลนะครับ มองง่ายสบายตานะครับ ตัวนี้นะครับ ผม นี่นะครับ ออกแบบมาค่อนข้างสวยนะครับหรูมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ผม ตัวนี้นะครับก็จะใหญ่กว่านะครับ ผมตัวปรับบนล่างซ้ายขวานะครับนี่ครับขออนุญาตนะครับ ผม ก็จะใหญ่กว่า รุ่นปกตินะครับ ผมทั่วไปนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ผมเน้นเป้านะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่ารูปร่างมีค่อนข้างใหญ่นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลข serial number ของกล้องนะครับ ผม ของแท้นะครับ ผมนี่นะครับ ซูมได้นะครับ4เท่านะครับถึง20เท่านะครับ ผมมีการปรับซูมแถมให้นะครับ ไม่ชอบถอดออกได้เลยนะสามารถถอดออกได้เลยนะครับ โดยการหมุนนะครับทวนเข็มนาฬิกานะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ผมนี่นะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ ด้านหลังนะครับ ปรับสายตาได้นะครับ ผมโลโก้ Weshunter ก็อยู่ตรงข้างนี้นะครับเพื่อนๆพี่ นี่นะครับ สวยงามนะครับตัวนี้นะครับผมชอบมากนะครับ แล้วก็จะมีวงแหวนนะครับ ตัวนี้นะครับ สีแดงนะครับนี่นะครับทางบนล่างและซ้ายขวาเลยนะครับ ผม ข้างหน้านะครับ ผมก็จะเป็นวงแหวนนะครับ สีแดงเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ออกแบบมานะครับ ผมค่อนข้างสวยหรูนะครับ ผมตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ผม เบื้องต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นเล็งกันนะครับ เส้นเล็งนะครับ ก็ลักษณะดังภาพเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม เส้นเล็งนะครับผมตัวนี้ก็จะฝังในกระจกนะครับ แกะในกระจกนะครับผมนี่นะครับ เส้นเล็งจะขาดกันนะครับผม เผื่อกระสุนตกไกลตกใกล้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถมองเห็นได้ถึง200 เมตรนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่นะครับผม 4,700 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับผมย้ำราคาอีกรอบนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 4,700 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับค่าพื้นที่ห่างไกลทางร้านไม่บวกเพิ่มนะครับ สินค้า มีรับประกันนะครับผม 1 เดือนนะครับ หากเสียภายใน 1 เดือนนะครับหรือ 30 วันนะครับ ทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับกล้ารับประกันกันแบบนี้นะครับ สินค้านะครับหากไปถึงมือลูกค้าครับ เกิดการชำรุดเสียหายนะครับ ทางร้านจะรับผิดชอบให้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผม โอเคนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับผม ID Line @jukppp นะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ลองทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ วันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ